เดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องให้พี่ลองเขาลองเหยียบดูนะครับว่าเขาจะรู้ไหมว่าผมปิดนะ อันนี้พี่ว่าผมเปิดหรือปิด ปิดได้ไหม เดี๋ยวเปิดกล่อง อ่าลองใหม่ครับ
ต่างกัน
ต่างกันได้ไหม
เสียงเสียง
โอเคครับผมสิ่งที่สัมผัสได้ชัดเจนเลยคือเปิดกับปิดนี่คือจะมีความแตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับผมครับผมสวัสดีครับช่างวินนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับตัว วิคเตอร์ สามแปดศูนย์ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับก็ก่อนหน้านี้ก็ติดคันเร่งไฟฟ้าไปแล้วหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวผมมาลองถามพี่เขาดูว่า ติดกล่องคันเร่งไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วเป็นยังไงบ้างทำไมถึงอยากจะมาเพิ่มกล่องดันรางนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊มเชลนะครับวังน้อยนะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> ก็ติดติดคันเร่งไปก่อนใช่ไหมติดไปนานยังครับ
ใช่ครับ ก็น่าจะสักเดือนแล้วครับ
เดือนหนึ่งอ่าผมขอถามนิดนึง คันเร่งอย่างเดียวติดไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับดีไหม
มันก็ดีขึ้นพี่
ดีขึ้นดีขึ้นประมาณนึง
ใช่ ใช่ครับ
เรทน้ำมันได้ไหม
ก็ขยับขึ้นมาแต่ก็ผมว่ามันมันก็ยังอืดๆผมก็เลยอยากเอาตัวนี้เข้ามาช่วยหน่อย
อ๋อ อ่า ก็คือติดไปแล้วมันก็ขับดีขึ้น
ใช่ดีดีกว่าเดิมแหละพี่แต่ทีเนี้ยมันก็ยังกินอยู่หน่อยๆไง
ครับผม
เพราะว่ามันปลายมันยังไม่ไหลดีมากผมอยากให้ปลายมันไหลๆหน่อย
อ๋อได้วันนี้ก็มาติดดันรางเพิ่มเพราะว่าไปดูรีวิวมาหลายคลิป
ใช่ครับ ใช่ <laughs> ครับ
โอเคได้ครับก็ตัวดันรางก็จะช่วยเพิ่มกำลังรถเพิ่มขึ้นรถหนักดันเขานี่คือแจ๋วเลยนะครับ
ครับ ใช่
อ่าก็
เพราะผมดูของพี่มาหลายคลิปแล้วไงผมก็เลยพออันแรกคันเร่งไฟฟ้าผมก็ติดของพี่ด้วยไง
ครับผม
ผมก็เลยเอ้าให้มัน balance ให้มันเป็นของพี่ทั้งหมดเลย
โอเคได้ครับก็ถ้าติดดันรางเพิ่มเข้าไปเรทมันจะอยู่ประมาณ สามจุดห้า ถึง สี่จุดศูนย์อ่าตัวนี้ผมจะดูแลดูแลให้จนกว่าจะได้ตามที่ผมพูดนี่แหละ
ครับ ครับผม
อ่ะโอเคก็ยกหัวเสร็จเรียบร้อยนะครับเป็นวิกเตอร์สามแปดศูนย์นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งให้เลยเดี๋ยวมารีวิวอีกรอบนึงนะครับอ่าโอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูรอบนะครับหลังติดตั้งว่าเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องดู อ่าดูที่รอบผมจะเหยียบคันเร่งเหมือนเดิมนะครับ อืม แล้วทีนี้ลองเปิดกล่องดูนะครับ อ่าเหยียบคันเร่งเหมือนเดิม อ่าจังหวะเหยียบเหมือนเดิมแต่รอบ ฟาดไวขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอเคก็โหมดก็จะมีทั้งหมดอยู่เก้า step นะครับส่วนมากผมจะให้ตั้งโหมด auto นะครับทำงานอัตโนมัติเลยให้รถเลือกเองว่าต้องใช้แรงดันเท่าไหร่ตอนดันเขาตอนทางเรียบนะครับนี่แหละทำไมเหตุผลว่าทำไมถึงใส่ดันรางแล้วประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับมีสวิตช์ด้านหลังอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดจะมีจุด ปิดจะไม่มีจุดนะครับ อ่าส่วนคันเร่งไฟฟ้าก็ ใช้ step เดิมที่เคยใช้งานได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้พี่เจ้าของรถนะครับมาลองสัมผัสคันเร่งดูว่า ต่างจากเดิมเยอะแค่ไหนนะครับ ได้ไง
ความไวขึ้นเยอะเลยพี่
อะไรขึ้นเยอะนะ ครับผมเดี๋ยวผมจะลองปิดกล่องให้พี่ลองเขาลองเหยียบดูนะครับว่าเขาจะรู้ไหมว่าผมปิดนะ อันนี้พี่ว่าผมเปิดหรือปิด
ปิด
ปิดได้ไหม
ใช่
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะยังไม่เปิดนะครับอ่ะพี่อีกรอบหนึ่ง เปิดหรือปิด ปิด <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวเปิดกล่อง อ่าลองใหม่ครับ
ต่างกัน
ต่างกันใช่ไหม
เสียงเสียงก็ไป
โอเคครับผมสิ่งที่สัมผัสได้ชัดเจนเลยคือเปิดกับปิดนี่คือจะมีความ แตกต่างกันชัดเจนเลยนะครับผมอ่าโอเคผมก็ใช้ step โหมด A auto ไปเลยนะครับผม เป็นไงบ้างพี่โดยรวม
โอเคเลยพี่
ถูกใจไหม ถูกใจนะ
เพราะตอนแรกมันมันขึ้นช้าไงพอ
ครับ
พอเราเปลี่ยนปุ๊บหัวรอบมันจะขึ้นเนินเงี้ยมันหมดก่อนไง
ครับผม โอเคได้เลยได้เลย ก็คือตรงนี้เอามาตอบโจทย์ที่ว่าดันเนินบรรทุกหนักนะครับก็คือตอบโจทย์ดีมาก พี่ๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อผมมาได้เลยครับช่างวินเครื่องเล่นไฟฟ้าหาดูรีวิวผมเพิ่มเติมได้ที่ช่อง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับจำชื่อผมได้หาผมเจอครับช่างวินเครื่องเล่นไฟฟ้านะครับผมสวัสดีครับ